ชอบกินแบบว่าแป้งเกาะติดเยอะหน่อยอ่ะ อันนี้มันบางไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลางวันมื้อของเราก็จะเป็นอาหารว่างนะคะ ก็จะเป็นกล้วยทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำชากาแฟค่ะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆใครที่ยังไม่ทานกาแฟก็มาทานด้วยกันนะคะ โอเคนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อือหือ อร่อย เจ้าประจำนะคะ คือกินกล้วยทอดเนี่ย ไม่ชอบกล้วยทอดแบบสุกๆมาแล้วอะค่ะ ต้องประมาณเนื้อนี้นะคะ อร่อยมาก อือหือ อือหือ อืม อร่อยมาก แป้งเขากรอบดีนะคะ อันนี้เป็นมัน น่าทานมาก มันของเขาเนี่ยนะ ไม่แข็ง นุ่มมากเลย อืม เนี่ยค่ะ นานๆจะทานสักทีนะคะ กล้วยทอดทานบ่อยก็ไม่ไหวนะคะ น้ำมันเยอะนะคะ รอบนี้ไม่ให้กากมาเลย อืม อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลย ชอบกินกล้วยห่าม กล้วยสุกมากเกินไปทอดก็ไม่อร่อย เพื่อนๆ ทานไปค่ะ นานๆจะทานสักที แบบชอบกินแบบว่าแป้งเกาะติดเยอะหน่อยอ่ะ อันนี้มันบางไป กินเข้าไปไม่แทบจะไม่เจอแป้งเลย <laughs> นานๆกินที ใส่งาน้อยไปนะคะ จริงๆต้องใส่งาเยอะกว่านี้ ใส่งาน้อยไปหน่อย ห้าชิ้นแล้วค่ะ เพื่อนๆพอแล้วค่ะ กินมะม่วงเปรี้ยวค่ะ เพื่อนๆ <laughs> กินมะม่วงเปรี้ยวไปด้วยนะคะ จะได้แก้เลี่ยนนะคะ แก้เลี่ยน อื้อหือ ของมันเกิน ช่วงนี้กินมะม่วงทุกวัน นะคะ เพราะว่าต้องกินช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วไม่อร่อยอะ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ